วันนี้ฉันก็มางานคริสต์มาสของพี่กรณ์นะจ๊ะเธอ พี่กรณ์ก็มาเป็นเจ้าภาพวันนี้ในการเปิดบ้านและชวนเพื่อนๆมาปาร์ตี้เป็นคริสต์มาสกันนะคะ เธอสนุกมากเธอวันนี้บอกเลยเพื่อนๆมากันเต็มไปหมดเลย แล้วก็นี่คือเจ้าภาพก็แบบ speech ได้อย่างแบบลึกซึ้งมากเธอ ฉันก็แบบว่าฟังไปก็อืมเธออยากจะเป็นคุณนายบ้านนี้จังเลยเธอจ๋า เธอแต่สนุกมากบอกเลยว่างานนี้สนุกจริง ๆ มีเพื่อนๆที่บอกว่าคนรู้จักกันทั้งนั้น แล้วเธอดูบรรยากาศการตกแต่งบ้านเขาสิ นี่เธอ นี่ครับพี่หลุยก็มานั่งกับดิฉัน เธอคือบรรยากาศบ้านเขาวันนี้ตกแต่งคริสต์มาสได้สนุกมากเลยเธอ แล้วพวกเราก็อยู่กันอย่างแบบว่าสนุกสนานเฮฮากันมากเธอ อ้าวมีเสียงรถมอเตอร์ไซค์มาด้วยจ้ะเธอ ระหว่างพากย์ในรถนะจ๊ะเธอ แต่ว่าเธอดูสินี่บรรยากาศจ้ะเสียงมอเตอร์ไซค์เมื่อกี้ไม่ใช่บรรยากาศในบ้านนะจ๊ะเธอ อ่านี่จาริต้าก็มาเก่า ต้อนรับแขกทุกคนนะคะ เธอสนุกมากวันนี้แขกผู้ใหญ่เพื่อนฝูงทุกคนที่มาในนี้คือคนรู้จักกันหมดเลย แล้วก็สนุกสนานมาก เธอดูบรรยากาศสิเธอ ทุกคนก็แซวฉันหมดเลยว่าทำไมวันนี้ฉันสวยจังเลย เธอฉันอายอายเธอ <laughs> เธอดูสิเพื่อนๆทุกคนแขกทุกคนมาหมด ฉันถึงขั้นสะอึกเลยเธอดูสิจ้าเธอแล้วดูที่เธอดูสามีภรรยาคู่นี้ เธอน่ารักอ่ะเธอมากันหมดแล้วดูพี่จ๋าก็มานะจ๊ะพี่จ๋าวันนี้ไม่ไปสอนนางงามที่ทิฟฟานี่เหรอจ๊ะอ่าพี่ปอก็มา พี่แหวนแหวนก็มาจ้าเธอดูสิมากันครบหมดทุกคน อันนี้หลานชายพี่กรณ์ดูสิเป็นหนุ่มแล้วลูกหลานสาวก็สวยมากอ่ะอาหารวันนี้ก็มีเธอนี่คือ starter เธอดูสิ starter อร่อยมากเธอแต่ว่าไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไรนะจ๊ะเธอ แต่ว่าอันนี้คือซุปโอ้โหเธอซุปอันนี้อร่อยจริง ๆ เธอเป็นซุปแบบว่าเธออร่อยมากแล้วเขาใส่หอยนะจ๊ะเธอในนี้มีหอยแล้วมีเห็ดเธอมันเป็นทัฟเฟิลอร่อยมากแล้วอันนี้ก็เป็นโฟกาเธอ คือฉ่ำมากเธอเลี้ยงกันแบบว่าฉ่ำชื่นมากเธอ ระหว่างพากย์ไปก็มีเสียงรถมอเตอร์ไซค์มาอีกแล้วจ้ะอันนี้ปลาปลาอันนี้อร่อยมาก เชฟทำปลาได้อร่อย คืออร่อยไม่อร่อยฉันกินเสร็จแล้วฉันยังต้องขอเพื่อนฉันขอหลุยขอพี่โอ๊คกินต่อจากจานที่เหลือของเขาเธอ อันนี้คือเนื้อนะจ๊ะเธอ คือมันอร่อยจริง ๆ และนี่คือบรรยากาศการขับร้องเพลงของเขา อ้าวมอเตอร์ไซค์มาสำล้อก็มาเสียงข้างๆนี่จ้ะเธอ แต่ว่าสนุกสนานบรรยากาศดีจังเลยเธอ อ่าบอกเลยนะจ๊ะว่าวันนี้เป็นปาร์ตี้อีกคืนหนึ่งที่สนุกมากเธอ แล้วแบบว่าพวกเราก็แบบมีความสุขกัน ขอบคุณพี่กรณ์ที่พาเรามาแบบว่าเจอกันแล้วมาสนุกด้วยกันกับลิต้าด้วยนะจ๊ะลิต้าแบบว่าต้อนรับขับสู้เราอย่างดีเลยเธอ แล้วเธอดูตอนจบ นี่กรณ์กับลิต้าก็มาส่งแต่โอ้ลิต้าพี่กรณ์เข้ามากอดฉันนะฉันไม่ได้ตั้งใจนะ เราเป็นเพื่อนกันเฉยๆนะ เธออย่าคิดมากแล้วรถฉันก็มารับอะเธอ ดูสิเธอเขาก็มาส่งฉันลิต้า เราเป็นเพื่อนกับกรจริง ๆ เธออย่าคิดมากนะ เธอ แล้วดูสิเธอฉันก็ต้องสวัสดีทุกคนลาทุกคนแล้วเธอดูนะ ฉันจะต้องขึ้นรถไปอีก แต่เธอเดี๋ยวก่อนเธอ ฉันจะมีเคล็ดลับจะบอก อุ๊ยตายละ เธอ ดูสิเธอ โอ๊ยเธอรองเท้าหลุด โอ๊ยตายละซินเดอเรลล่าทำรองเท้าหลุดก่อน ก่อนเที่ยงคืน เธอ ใครก็ได้ช่วยเก็บ เจ้าชายมาเก็บให้ดูหน่อยเธอ พี่กรณ์มาเก็บให้เธอ อุบาทมาเธอ แล้วเจอกันนะจ๊ะเธอ <laughs> บาย